จะตั้งไว้เป็นสเปคสองแบบคือสเปคสำหรับเลย
อ่า
กับสเปคสำหรับแบบคุยแบบคุยแบบ relation เลย
ถ้าวันไหนไม่ได้ วันละสองรอบถ้าวันไหนไม่ได้ วันละสองรอบ
จริงปะ
จริงอันนี้พูดเรื่องจริงก็ตื่นมาไม่มีอะไรก็เกี่ยวแล้ว จริง
คู่ขาเราบอกสะกิดเออเธอแป๊บนึงได้ไหมดูนางงามแป๊บนึง
สามแล้ว
เออ
เดี๋ยว
จับมือแล้ว
เออจับมือแล้วเออจริงแต่มันจะมีอยู่แมปหนึ่งที่หนูอะต่อผม มาแล้วทำยังไงดีวะใส่หมวกไหมพรมแม่ใส่หมวกไหมพรมแม่เก้าผมกำลังจะกำลังซอยซอยไหมพรมลูดไหมพรมลูด อีนั้นอยู่อย่างเงี้ย
สวัสดีจ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการดีลเดทนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดไอ้นี้ให้ด้วยที่เขาได้ตังค์อ่ะกดอะไรนะ
แตง
กดแตงให้ด้วยนะจ๊ะแขกรับเชิญ อี พี นี้ทุกคนคุ้นหน้าเป็นอย่างดีเพราะว่าตอนนี้มาแรงมากนั่งวินมาเพราะมาสายเลยอีดอกมาแรงอ่ะขอต้อนรับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
อ่ะแนะนำตัวหน่อยจ้าแนะนำตัวหน่อยั
ะ
บ
จ้า
ม้าม่วงค่ะ Powerpuff Gay ค่ะ
ครับสวัสดีครับเต้ Powerpuff Gay ครับ
อ่าก็คือมันเป็นงี้หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเขาแตกกันหรือเปล่าทำไมม้าม่วงไม่เคยมาเลยม้าม่วงกับเต้ไม่เคยมารายการนี้ทั้งที่พี่โมพี่ใหม่พี่โอมพี่อาร์ตมาทุกรายการกูเลย
อามาหมดแล้ว
ม้าม่วงก็คือติดโควิดสามรอบเลย
เจอพี่เอ็มตอนตอนตอนกินเหล้าอย่างเงี้ยพี่เอ็มเนี่ยหนูอยากไปรายการพี่เอ็มมากหนึ่งสองสามเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกูปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่สามขีดสองขีดนะส่งไปแล้วอ่ะเอาไงดีวะถ้าไม่บอกก็จะยุ่งอีกทีมงานอะไรอย่าง
เออใช่
แล้วตอนเดินเข้ามาคำแรกที่กูถามมึงติดอีกวะเนี่ยโควิดอะรอบเนี้ย
เงี้ย
เขาก็คือมาครบแล้วแต่วันเนี้ย พี่ใหม่เนี่ยพี่อาร์ตเนี่ยอีกคนมีใครวะ อ๋อสองคน
มีสี่คนมีสี่คน
แม่ให้ใครมาเป็นคนที่ห้า
มีมีสี่คน
กลัวนะ
พี่ใหม่พี่อาร์ตมาไปแล้วสองคนนี้ก็คือวีรกรรมคือเด็ดสุด
อ่า
ชื่อรายการนี้ชื่อว่าดีลเดทแต่เราจะไม่ถามเรื่องเดทเราถามเรื่องเลย
ค่ะ และโหได้อันนี้ปรมาจารย์นะ
อ่า
เนี่ยเขาเป็นสายดิวกินเงียบ
จริงเหรอสถานะของเราคือลุกเล็บเจลทั้งคู่เหรอ
สุด
แต่เต้ไม่เล็บเจล
ๆใช่
ๆมีบ้างทาบ้างแอบทาบ้าง
ทาเหรอ เออมันเคยทาสีใสๆบางวันอ่ะหนู
อ่า
แอบทาบ้าง
นึกว่าแต่วันนั้นอ่ะใส่จังวะมึงไปกินไก่ทอดหาดใหญ่มาเหรอไม่ล้างมือ แม่เขาจะว่ามันว้าวแบบมันเหมือนจับ
อ่า
ไก่ทอดแล้วแบบมึงไม่ล้างอ่ะเออ
แล้วก็ชุบ อันนี้จะเป็น feel วาวยายพรจรัญเจ็ดสิบห้ากูทาเล็บเจลเจ็ดสิบห้าบาทเอาถอดธรรมชาติเลยตอนนั้นต้องถ่ายหนัง โอ้ทำไมมันเพชรเงี้ยพี่
ชิมเมอร์
glitter เลยบอกกูว่าสุขภาพดีกว่าแดกอะไรเข้าไปอ่ะ จริงๆชอบทาเล็บเจลหรือชอบทาเจล
ทาเจล
เว้
ว้าย
ยเห็นเวลาทานแซว
เสียวปีน้ำปีจะแตกอีดอก
เจลทาผิวเจลทาผิว
กูเจลทา
ไปเลย มึงอย่ามาแบว
เอ็มถามนิดนึงแบบหลายๆคนที่ไม่เข้าใจคือจริงๆในในบริบทที่คนเอาไว้ลุกจะต้องแบบคือเท่อะ
อ่าเท่
แล้วพอเรามาเป็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยากต่อการจะมีแฟนไหมแล้วหวานขนาดเนี้ย
ถ้าคนที่จะเข้ามาคุยกับเราอ่ะมันคือต้องรู้แล้วว่าเราเป็นแบบไหนมาก่อนหรือเป็นแบบเป็นเราเป็นทรงนี้นะแล้วเราคือเราถึงจะคุยกับคนนั้นได้เออหนูไม่ได้จะแอปแมนตั้งแต่แรกเพราะมันแอปไม่ได้แล้วคือแต่งหญิงบ่อยกว่าแต่งบอยอีกคือแต่งหญิงบ่อยมาก
เออ เราเคยถามบางคนเราเคยถามว่าแบบถ้าสมมติวันเนี้ยมันต้องแต่งหญิงทั้งทั้งเดือนเลยเป็นงานของเราอะไรเงี้ยรับได้ไหมถ้าคนรับได้ก็รับได้ก็คุยต่อถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกัน
มีคนรับไม่ได้ไหม
ไม่เคยมีนะครับส่วนใหญ่ก็ก็โอเคก็ลองดู
มันอยู่เนาะ
กูเกลียดอีแบบโอ้โห
ก็ แล้วเราไม่ค่อยได้แต่งไงแต่หมายถึงว่าถ้ามันเกิดมีขึ้นมาอะไรแบบนี้จะรับได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ นี่ปางนี่ปาง
ต่อให้เราแบบสาวอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาอยู่กับแฟนเราเป็นเราสาวไหม
สุดๆคือหนูจะไม่ปกปิดตัวเองหนูรู้สึกว่าการเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันสนุกมันถามว่ามันมีมุมที่แบบว่า เขาเรียกว่าแมนไหมเหมือนออกไปเดินข้างนอกอ่ะคือเราเป็นกระเทยเราไม่ได้เป็นบ้าที่จะเดินออกไปตลอดที่เรา
แล้ว
เอออีดอก
แล้วยิ้มแล้วกวาดมือลายใหญ่แล้ว
อ๋อ ใช่ไหมเออ
เออ
มึงผู้ชายมันชอบแบบเสลอนะเว้ยเวลาเจออะชอบแบบ
เออ ทำไมทำไมเธอเรียบร้อยกันเราจะเห็นกูเฮ็ดจังไดวะ
จะให้กูกระโดดเหรอจะให้กูทำอะไรเหรอ
เออเจกูยางจังสิตลอดบ่หรือเจ กูจีใส่วิกซูมือเลยบ่เอออะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆมันชอบมีคนแบบทำไมไม่เหมือนในคลิปเลยไม่กินเหล้าเหรอเก้าโมง
เออ
ไม่เมาเหรอไม่กินเหล้าเหรอไม่เห็นด่าเลยก็ให้กูด่าใครอีดอกบางทีแบบก็แบบเออคนมันงงจริงอะ
อืม เออ เออจริงมันมันเป็นอย่างนั้น
แล้วมี feel แบบเธอครับผมอะไรอย่างงี้ไหม
มีมีตอนจีบกันใหม่ๆเออ นอนยังครับนอนยังครับ หนูอย่าลืมหาอะไรทานด้วยนะครับ
หนูหนู
เออหนู เออหนูแต่พอมาเจออ๋อ
อ่ะเต้เต้อยู่กับแฟนก็จะบอยหน่อยปะ
ปกติเราเราก็เป็นตัวเองเหมือนกันโดยความที่แบบเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเออเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเราก็
เป็นแบบนี้ เป็นบ้า
เราก็เป็นความเป็นตัวเองนะเราจะแบบแค่ว่าเราจะไม่พูดแบบครับอะเราจะแบบนะกินข้าวยังคะเออ
กินข้าว
สวัสดีนะ
เออว่ะ
ยังนะ
กินข้าวยังครับ
สวัสดี
กินข้าวยังนะ
นอนหลับฝันดีนะอะไรแบบนี้ก็
อาบน้ำ
อ๋อ
feel แบบปกติ
ยังนะ
feel ปกติไม่ได้แบบ
มันเอ๊ะไปหมดเลยอ่ะ
อาบน้ำยังนะ อ๋อมันจะมีคำว่านะ
ก็ไปติดนะติดขาแต่หมายถึงแบบก็
นี่ครับ
เออ
ปกติเป็นตัวเองไปไม่ได้แบบ
อ่า
มึงชอบมองกูเหมือนกูมีอะไรแปลกๆเนาะ
อ่ะไม่ไงก็กูฟังไมค์เซฟของมึงไงก็แบบ อาบน้ำยังนะ
มึงไม่ต้องทำอะไรหนุ่มกูก็งง
เออ
สเปค
ค่ะ
จริงๆแล้ว ตอนนี้หนุ่มมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
แต่ยังไม่มี
ยังโสดอยู่ครับ
โสดเลย
โสดเลยโสดเลย
สดใหม่ๆด้วยเขาเพิ่งเลิกกัน
จริงป่ะ
ใช่
เศร้าเหรอ
อันนี้จะโปรโมทให้น้องหน่อยน้องเพิ่งโสดนะคะ
ชอบแบบคนที่มีอาชีพเป็นพิธีกรไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นไหมล่ะเป็นนักร้องด้วยนะเปิดค่ายเพลงใหม่ล่าสุด
เออ หรือลองกันก่อนถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็เพื่อน
เออเห็นไหมล่ะ
ก็จะงับจะขับจะอะจะนะอะไรก็
จะนะก็ได้
กันไหมนะ
ตื่นยังนะ
เออ
เสร็จยังนะ
เออเสร็จยังนะ
เสียวไหมนะ
เออนะ
สเปคจริงๆแล้ว
ครับ
ถ้าไม่ถ้าหนุ่มไม่มีแฟนก็ได้สเปคจริงๆอ่ะแต่ละคนเป็นไงเอาเต้ก่อนก็ได้
ชอบอ่าชอบคนใส่บูทชอบคนใส่อ่าชุดบอล ใส่ตาม
กูบ่เมียนดื้อ
เย็นกันไหมนะ
เออ
กันไหมนะ
เจกันไหมนะ มึงจะพี่นะ
จะตั้งไว้เป็นสเปคสองแบบคือสเปคสำหรับเลย
อ่า
กับสเปคสำหรับแบบคุยแบบคุยแบบ relation เลย
เอาเอาเอา relation ก่อน
อ่ะ relation relation เนี่ยเราจะเป็น
แปลว่าอะไร relation
ศึกษาเป็นแฟนนั่นแหละ
อ๋อ
relation จะไม่ค่อยไม่ค่อย strict อะไรมากขอแค่ขอแค่คุยกันรู้เรื่องแค่นั้นพออะไรเงี้ยช่วงแรกๆคุยกันรู้เรื่องก็คือพอ
อ่า
คุยกับไผ่แหละ
มันจะได้แบบ คุยกันแบบกินข้าวยังนะ
เออ เออเออ
อีน่าเขาเรียกว่าคุยไม่รู้เรื่อง
เฮียคุยไม่รู้เรื่องแล้ว มันต้องบอกมึงค่ะ ไม่ใช่มึงไปบอกมัน
บอกมึง สเปคสำหรับเราชอบคนที่เนื้อนมไข่เนื้อนมตูดดีกว่าเนื้อนมตูดคือ
เนื้อตัวตัวใหญ่ๆหมีเหรอ
เออ ใช่ feel หมีหรือ feel แบบ daddy หรือ feel แบบอะไรแบบเนี้ยเราชอบ
พ่อ เวลาพูดภาษาไทยอีหนุ่มมันไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษ
เออจริงหนูบอก
พ่อบางทีก็แม่
แต่นี่แม่แต่นี่แม่ ที่มาของว่าแม่
อ่ะอย่างอย่างหนุ่ม
ของหนูอ่ะอ้วนเลยเหมือนแบบไปเที่ยวร้านเหล้าแล้วแบบอุ้ยมันติดก็คือติดก็ผอมแบบพี่เอ็มก็มี
เออ
เออเออ
มันก็ก็มีแต่ว่ามันน้อยแต่เราจะชอบคนอ้วนจะไม่ใช่แบบเป็นกล้ามนะเราจะชอบคนอ้วนกลมนมห้อย
อืม
พี่ใหม่
คาบุกิโอ้ยไม่ใช่คาบุกิอ่ะอะไรโปเกมอน
ใหม่พี่ใหม่ได้ไหม
พี่ใหม่
ใหม่ใช่สไตล์ใหม่สไตล์อะไรอย่างเงี้ยคืออ้วน
เอแคร์
ใช่เคยชอบผมยาวเคยเออหนูเคยชอบผมยาวหนูเคยชอบทอมมันก็คือเหมาะก็เหมือนผู้ชายผู้หญิง
จริงเหรอ ชอบทอมฮาร์ดหรือทอมครับ
ทอมทอมค่ะอย่าเป็นเหมือนทรงผู้ชายเดี๋ยวพูดค่ะ
อย่ามาเป็นแบบหัวใจพี่มีไม่นะไม่เอา
อันนั้นหล่ออันนั้นหล่อไปอันนั้นหล่อไปมันเกินหนูเวลาหนูแต่งบอยมันจะหงำกันแม่มันจะหงำกัน
มีน้ำหอมด้วยเออ
มันจะคาบกัน
เหมือนเขาไม่ได้ชอบในสไตล์เราที่เราเป็นด้วยอะไรเป็นเกย์ก็จริงแต่แบบอุ้ยมึงแต่งหญิงบ่อยหรืออะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมี
อ่า อ่า เดทที่ ประทับใจก่อน
คือหนูจะน้อยครั้งที่เดทเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือการที่เราดิวอ่ะเราจะดิวเนี่ยเหมือนใน Facebook หรือว่าใน ไอ จี คือเขาจะเห็นแล้วว่าไลฟ์สไตล์เรามันยังไงมันไม่ต้องรู้แล้วว่าเราต้อง
อ่า
อ่า
ทำตัวยังไงแต่เราก็คือ
ไม่ต้องมาครับ
เออไม่ต้องมาครับแล้ว <laughs> คนแรกที่หนูเดทก็คือเนี่ยคนที่ได้มาไปดูหนังไปกินข้าวกันปกติเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ชอบน้องเขานัดด้วยนะเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ย
เดทแรกเจอแล้วเราเปรี้ยงป้างหรือบ้าหรือแอปอยู่
ก็เราเราก็ไปปกติเพราะวันนั้นเราอยู่เราไม่ว่างสักทีน้องเขาจะนัดเราก็ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันนั้นว่างตรงกันเราก็เลยไปกินข้าวกันปกติ
โมเมนต์ประทับใจคืออะไรกับคนนี้
รองพื้นเขากองตรงเนี้ยรองพื้นเขากองตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮียมาก
ไม่
เฮียมาก
ไอ้เหี้ยเอ
เฮียมาก
้ ย
มึงแล้วพอมึงพูดเขาทำอย่างเงี้ยเขาตบออกมาเลยนะ
เขาเช็คเลยนะเอ๊ะ
คือเราชอบน้องเขาอยู่แล้วคือตอนนั้นหนูจะจีบเขาก่อนคือด้วยความที่ตอนนั้นเห็นเขาอะคุยกับคนคนนึงแบบเหมือนเขาคบกับใครก็ไม่รู้ในในไอจีของเขาอะ
อ่า
คือเราเราก็รู้แล้วแหละว่าเขามีแฟนแต่ด้วยความตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาเลิกกันเราก็ไถ่ TikTok แล้วไปเจอ TikTok เขาเราก็เลยเอาคลิปที่เขาเต้นเออเอาไปลง ไอ จี story เราหนูก็ไม่ได้สนใจก็สักพักเขาก็ทักมาอุ้ยขอบคุณนะครับอย่างงี้อย่างงี้อุ้ยเราก็ตกใจว่าอุ้ยเดี๋ยวพี่ลบไหมเดี๋ยวอย่างงี้เดี๋ยวทุกคนอยากรู้ว่าโสดไหมอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อยากรู้ว่าโสดไหมเราก็เลยบอกว่า
แต่แฟนน้องจะว่าหรือเปล่า
เออเนี่ย
มันเป็นคำถาม
ใช
เ
คำถามระดับ
่
ออ
ชาติอยู่นะ
ให้ลบไหมเดี๋ยวแฟนน้องจะว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเออ
เออแฟนไม่มาหรอแฟนไม่ว่าหรอ
ถามเช็คถามเช็ค
ใช
อะไรเหรอ่
ไม่มีครับไม่ต้องลบไม่ต้องลบอะไรอย่างงี
เอ้อ
เออแล้วก็เลยถามนั่นแหละก็เลยเป็นการนัดไปเจอกัน
อ่ะเรายังไงประทับใจ
ก็อ่าเราเป็นคนที่ประทับใจเดทส่วนใหญ่เราจะประทับใจกับคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่กิจวัตรประจำวันทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแบบช่วงแรกๆที่เราศึกษากันอะไรเงี้ยครับเราก็จะถามเขาว่าเป็นยังไงพื้นฐานชีวิตเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง
เต้จะใช้ชีวิตไม่ค่อยสนุกมากสนุกไหมหรือว่าจริงจังหมดเลยเนาะ
เอาจริงๆพี่เต้สนุกอย่างนี้อยู่แล้วแต่คนจะจะชอบเข้าใจว่าชีวิตเต้ปกติมันมันไม่สนุกเราจะเป็นคนที่ว่าไอ้อย่างแบบไปร้านเหล้ากับพวกเนี้ยพวกเนี้ยมันสนุกอยู่แล้วคือเวลาที่มันเข้าเหล้ามันเข้าปากมันสนุกเราเป็นคนที่สนุกเวลาแบบยืนดูมันเต้น
เออเต้จะเป็นคนที่ไม่กินเหล้า
เออ
ถ้ากินแล้วมันจะตัวแดงมันจะเป็นเหมือนมันแพ้แอลกอฮอล์มั้งเป็นเป็น
เออ
แต่วันนั้นที่เจอเต้เขามาพี่เอ็มแบบผิดคนปะเนี่ยอีดอกไม่คิดว่าเขาจะ
feel นั้น
<coughs> เข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไปนั่งกินข้าวกันกับคนคนนึงแล้วเหมือนกับว่าถามเขาด้วยความที่ว่าเขาเป็นอายุเท่ากันแต่ว่าความคิดเขามันแบบมันมันโตไปกว่าเราอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าเราคุยเรื่องชีวิตเป็นยังไงบ้างเสนอความจริงใจมาให้เราอย่างนี้ดีกว่าเราก็เลยรับรู้แล้วก็เรารู้สึกว่าเออคนนี้น่าน่าน่าศึกษาต่อเนาะมันหนุ่มเหมือนมันไม่
อายุเท่าไหร่
พี่หนุ่มมันเหี้ยเนาะ
เชื่อเลยเนาะ
อีเต้มันเป็นคนจริงจังกับชีวิตมาก
แต่เอาจริงถ้าคบกันอ่ะกูเลิกวันเดียวก็กูน่าจะสนุกไปหน่อยอะเต้ก็คงจะเต้ก็คงจะงงหน่อยอะ
นะ จริงเป็น feel เรามันจะเป็น feel แบบปล่อยจอยนะพี่เอ็มเนาะเมาหิ้วปีกอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่แต่เต้จะเป็นแบบจริงจังเลยแสดงว่าแบบคิดว่าคบแน่คนนี้ใช่ไหม
มีความแน่นอนให้เราว่าอ่ะคนนี้น่าจะจริงจังได้ก็เลยว่าอ่ะลองลองดู
อืม
แต่เราคุยเยอะ
ไม่เยอะเดี๋ยวนี้ไม่เยอะแล้วอ่ะแต่ก่อนคุยเยอะใช่
มากสุดกี่คนมากสุด
เคยคุยพร้อมกันประมาณเจ็ด
กินข้าวยังนะกินข้าวยังนะกินข้าวยังนะกินข้าวยัง
ก๊อปวาง
ตื่นยังนะ
จริงเหรอก๊อฟอ่ะ
ไม่มันมันมันเป็น
รีพายอ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆพี่ใหม่นั่งชอบนั่งข้างหน้าเนาะด้วยความที่นางตัวใหญ่คือเวลาขึ้นรถอีเต้แล้วพวกหนูก็จะนั่งหลังอีเต้คือโทรศัพท์มันจะติดตรงนี้เนาะบนรถ
อ่า
อุ้ยแมปอีเต้ปัดปุ๊บปัดมือปัดคือมือมันเร็วมากมันปัดตอบอีนี่ปุ๊บปัดไปดูหน้าจอปัดออกเข้าไอจีไปตอบอีนั่นเข้า
ไวเลยเหรอ
Facebook ไปตอบอีนี่ ตอบอะไรอย่างนั้นอีพี่ใหม่อีเต้มึงทำได้ไงอ่ะ
มันทำจนชินตอนนั้นช่วงนั้นมันทำจนชินมันคุยหลายๆคนแล้วมันทำจนชิน
มือมันจะ เห็นไหมล่ะ โอ้
พอเราอายุที่มันเยอะขึ้นวุฒิภาวะที่มันโตขึ้นอะไรเงี้ยพี่เอ็มเรารู้สึกว่าคุยทีละคนดีกว่าศึกษาทีละคนดีกว่าอ่าไม่รีบไม่ร้อน
โอ้
สาธุเด้อ เห็นมันทีละคนอีหลีเด้อ
เดทที่ไม่ประทับใจและจะจำ ไม่ลืมเลยชีวิตนี้
ก็อย่างที่บอกหนูน้อยมากที่เดทแต่แต่ถ้านัดเจออ่ะ
นัดเจอไม่ประทับใจอ่ะเออนัดเจอไม่ประทับใจ
คือด้วยความที่ตอนนั้นเราแอปแมนแม่จะว่าเป็นเป็นเกย์เป็นเกย์วัยรุ่นเออเป็น
What the hop
เออ
เกย์วัยรุ่นเนี่ยแบบเป็นเกย์ใหม่เป็นเกย์สาวแบบขึ้นใหม่อย่างเงี้ย
เป็นเกย์แบบหัวใจพี่มีรอยช้ำ
เออตอนนั้นนัดเจอผู้ชายตอนนั้นไปเที่ยวทะเลกับพวกกลุ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บผู้ชายบอกว่าผู้ชายจะมาหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เขาพาให้เพื่อนพาไปแล้วผู้ชายก็ขับรถมาปุ๊บจอดปึ้งผู้ชายก็เห็นหน้าเราแล้วปุ๊บเดี๋ยวพี่ไปซื้อบุหรี่ก่อนนะก็แบบโอเคพี่พี่เดี๋ยวรออยู่นี่แม่มันไปเลยอ่ะ แล้วมันไลน์กลับมาว่าน้องไม่เหมือนในรูปเลยอะตอนนั้นอะ Beauty Plus แบบโปร
อ่า
เราบีบกล้ามไงแม่ก็จะบ้าเราบีบกล้ามแต่
อ่ะเป็นแบบตัวหมี
เออเป็นตัวหมีตัวกล้ามเดี๋ยวพอมาเจอตัวจริงเราคือตั๊กแตนตั๊กแตนต่ำค่า
ยงโยกด้วย
เออเราคือตั๊กแตนแต่ว่าในรูปเราอย่างนี้
อ่
เออ
แต่มาเราเป็นอย่างนี้
า
เออ
เออมันก็เลยแบบไปซื้อบุหรี่ไม่กลับมาเลย
ตอนนี้กลับมายัง
มะเร็งปอดแล้วมั้งอีควายเออแล้วแหละมันก็เลยเป็นอะไรครั้งนั้นก็เลยเสียเซลล์ก็เลยตั้งแต่นั้นปฏิญาณตัวเองว่า
เออ
จะเล่นกล้าม
จะแต่งรูปให้น้อยลง
อ๋
แต่
แล้วแล้ว
อ
ก็แต่งอยู่นะแต่ไม่ใช่ว่าไม่แต่งก็แต่งอยู่
เขายัง อ่าของเต้ที่ไม่ประทับใจเลย
เอาเอาเป็นเดทก่อนเนาะเดี๋ยว
อ่า
ค่อยว่ากัน
โอ้โหเขายังไม่ทำเรื่องนี้เลยค่ะเต้อันนี้ก็จะขายขาย
ก็เห็น
ขายอย่างเดียว
ก็เห็น
มึงบอกว่ามึงมีสองแบบเขาก็บอกกันว่าฉันก็มีสองแบบ
ไม่ได้บอกว่าสองแบบกูบอกว่ากูอ่ะมาอยู่ใน part ของกรุงเทพกับตอนอยู่ต่างจังหวัด
อันนี้ก็จะสีจะโอ๊ย
จะสี่จะอย่าง
เออจะสีจะยังยังเดียวเลย
เต้เคยคุยกับคนคนหนึ่งอยู่คนอ่าเป็นผู้ชายที่แบบตรงสเปคมากคุยพูดจาหวานน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำการแบบจัดแจงนัดแนะไปเจอกันแบบเซ็นทรัลพระรามเก้าเกือบเกือบทุ่มหนึ่งสภาพรถติดนู่นนั่นนี่เราอยู่บนถนนผู้ชายก็ส่งข้อความมาตึ้งถึงหรือยังก็บอกว่าอ่ะยังผู้ชายก็ส่งกลับมาอีกรอบนึงเราเปลี่ยนสถานที่กินข้าวไหมเราก็ว่าอ่ะน่าจะเป็นร้านใดร้านหนึ่งในห้างแหละอะไรเงี้ยเนาะเราก็ถามไปว่าไปกินร้านไหนมันก็บอกว่าอืมอยากกินพิซซ่าเตาถ่านพิซซ่าที่อยู่ในห้างได้ไหมผู้ชายก็บอกกลับมาว่าไม่เอาอะอยากกินแบบถ้าหาพิซซ่าเตาถ่านไม่ได้อยากกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นอีกแล้วมึงย้ายจากอิตาลีไปญี่ปุ่นอืมโอมากาเสะได้ไหมแบบ
ก็ยังญี่ปุ่นอยู่
อ่ะ อิตาลีไปญี่ปุ่นแล้วอยากกินโอมากาเสะคิดไม่ออกเลยเธอคิดหน่อยได้ไหมบอกไม่เอาอะไรอยากให้เธอเป็นคนคิดอืมงั้นวันนี้เราแยกกันก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็แยกย้ายเลยทุกคนก็คือจัดแจงกลับบ้านกลับช่องไปแล้วเราก็ไม่คุยกับเขาอีกเลย
จริงเหรอ การเดทคือเราไม่ต้องกินจริงมึงรู้กันปะเนี่ย
อืมใช่
มึงต้องรู้ก่อนเดทแรกคือเราไม่ต้องกินจริงต่อให้หิวเราก็ห้ามกินเยอะด้วยนะมึงกินจริงเหรอ
บุฟเฟ่ เอ็ม เค อีน่า
บุฟเฟ่เลยเหรอ
บุฟเฟ่
กะคุ้มเลยเหรอ
บุฟเฟ่เอ็มเค
กะคุ้มเลย
เธอฉันมี member มันมีส่วนลด
ดีลที่ไม่ประทับใจ
เธอก่อนเลยฉันอยากรู้ <laughs> พิธีกรนะนี่พิธีกรพิธีกรคู่
พิธีกรคู่อ่ะวันนี้พิธีกรคู่
อ่ะ
มีรอบนึงเป็นแบบมันจะเป็นคู่ขาเนาะปกติตอนที่แบบช่วงยังโสดเราจะมีคนประจำที่แบบ
ประจำ
อ่า เขา
friend with benefit
อ่าเขามาจากชลบุรีเขาจะขึ้นมากรุงเทพก็จะทักมา
ไปไว้ยัง
กันแต่ไม่ได้คบกัน
ก็เออ
อ๋อ
ก็อยู่จากจังหวัดเนาะถึงจากจังหวัดแล้วเขาขึ้นมากรุงเทพก็จะทักมาหาแบบว่างไหมอะไรอย่างงี้เราก็เอาวันนั้นว่างพอดีก็เลยเจอกันแบบสองทุ่มไปหาเขาที่โรงแรมอะไรเงี้ยเนาะพอถึงโรงแรมก็เราจัดการตัวเองเสร็จสรรพแล้วพร้อมที่จะขึ้นไปแบบวันนี้ต้องได้แน่ๆนอนๆเลยต่างคนต่างถอดเสื้อผ้าแล้วรวมกันพอกำลังจะถึงเตียง
เบบี้แม่ไม่สิทธิ์ เฮ้ยเห็นภาพเลยเหรอเนี่ย เออ
กำลังจะถึงเตียง
เห็นภาพ
แข่งไหมตอนนั้นแข่งไหม
เออ
พร้อมแล้วพี่เอ็มพร้อมจะใส่แล้วแล้วมันมีเสียง
อ๋อ อ๋อ
มันมีเสียงทีวีข้างหลังมีเพลงเพลงอะไรไม่รู้ขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าคู่ขาเราบอกสะกิดเออเธอแป๊บนึงได้ไหมเราก็คิดว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็บอกว่าแบบเดี๋ยวขอแป๊บนึงเราถามว่าทำอะไรอ่ะบอกดูนางงามแป๊บนึง ก็นั่งดูเป็นเพื่อนเขาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรรอก่อนก็ได้ไหนๆก็มาแล้วเนาะก็นั่งดูเป็นเพื่อนเขา
อ่ะ เออ เมีย อีนั่นเชียร์ใครกูอยากรู้อ่ะ
เออใครวะ
มันแต่งไหมกูอยากรู้เออให้มันตกรอบไปก่อนซะ
เออ
แป๊บนึงเธอเธอแป๊บนึงนะขอขอดูนางงามอีกรอบนึงก็เลยแบบเออมึงดูไปเลยกูกลับแล้วกัน <laughs> อะไรแบบนั้นฉันก็เลยกลับแล้วฉันก็รู้สึกว่าโอเคกูเวลากูจะชวนใครหรือกูจะนัดใครกูจะดูก่อนว่าวันนั้นมีรายการอะไรหรือเปล่า
จริง เออก็เลยกลับ อ๋อแต่มึงดีแล้วที่มึงกลับเนาะเพราะว่าพอมันจบเวทีเสร็จปุ๊บก็เธอมันต้องตั้ง
มันนานมาก
status แบบแม่ก็ได้วะ
เอ อ
มันจะเมาส์
มันจะเป็นแบบ
สามแล้ว
เออ
เดี๋ยว
จับมือแล้ว
เออ เออจับมือแล้วเออจริงหนูจะเป็นแบบ ด้วยความที่ คือเราเมาแล้วเราดีลจากร้านเหล้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยดีลแล้วจะแล้วโอเคไปห้องเขาเราก็ไปคือหนูอ่ะไม่ซีเรียสเรื่องแบบว่าเขาแถมไม่แถมแม่เข้าใจ
อ่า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 
feel เขาว่าแถมป่ะเออแถมห้อย
อ่าอ่า
คือหนูจะไม่ซีเรียสคือเราตูดยังไงมันก็ต้องมีแต่เขาก็จะพูดอย่างไรว่ามันจะมีมันจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรือจะให้กูกินเลยไหมหรือจะให้กูกินเลยไหม มึงจะได้มั่นใจ หรือเขาแบบไม่อยากกับเรามั้งหรือเขาภาพติดตาที่แบบ
อ่า
ผมยาว
ผมยาวหรือเปล่าแต่มันจะมีอยู่แมตช์หนึ่งที่หนูอะต่อผมทำคอนเทนต์ต่อผมลงลงลงช่องตัวเองแหละก็ปรึกษากับพี่ใหม่แม่ตอนนั้นก็โสดด้วยแม่สมมติว่าหนูนัดแต่ต้องทำยังไงวะมึงก็เหมือนฤาษีฤาษีพี่ใหม่ว่าอย่างเงี้ย
อ่า
เข้าใจปะ
รวบเหรอรวบขึ้นเยอะเหรอ
เออรวบขึ้นแล้วตอนนั้นอ่ะหนูก็มาแล้วทำยังไงดีวะใส่หมวกไหมพรมแม่ใส่หมวกไหมพรมแม่เก้าผม
วิทย์ไฮเปอร์เหรอ
ทำผมสีเทาตอนนั้นอ่ะเออเป็นน้องหนาวเอสปาเออรวบผมขึ้นไปปุ๊บใส่หมวกไหมพรมปั๊บเออมันก็จะมีกบเกลื่อนเออมันกบเกลื่อนบางคนแบบใส่หมวกไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะกำลังซอยซอยไหมพรมลูดไหมพรมลูด
อ่าอ่า อ่ามันจะมีแบบอ่า
ซันซิลเลยปะ
มันกองมาแล้วอีนั้นอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็อุ๊ย แล้วก็
จริตมาเลยเหรอ
เออจริตมาเลยแล้วก็มัดก่อนเลย
เป็นพระแม่
มัดมาก่อนเลยปุ๊บแล้วก็พี่ว่าพี่ไม่เสร็จแล้ววันเนี้ยพี่ว่าพี่ไม่เสร็จแล้ววันเนี้ย
เออ
คือเราเขินเขาด้วยหนึ่งแล้วคนนั้นก็บอกไม่เป็นไรนะพี่ไม่เป็นไรนะมึงขำแล้วอ่ะมึงไม่ได้ปะ
เต็มสิบเนี่ยให้ตัวเองกี่คะแนนเรื่องเซ็ก
ต้องถามเต้เลยหนูอยากฟังเหมือนกัน
เออเต็มสิบของเต้เลย
เออเห็นไหมล่ะ
เต้ให้ตัวเองเท่าไหร่เอาเอาความต้องการก่อนเอาความต้องการ
เออเอาเอาความต้องการ
ให้เจ็ดละกัน
อ๋อไม่มากก็ก็มากไหมเจ็ด
อ่าประมาณแบบ ก็ทำกันบ้านทำอะไรแบบอ่าดีพยายามทำทุกอย่างให้ดี
อ่า แล้วเรื่องลีลงลีลาทุกอย่าง
ถ้าเป็นเรื่องลีลาอะไรอย่างเงี้ยจากที่ฟังฟังมาก็เขาก็ให้ประมาณ
ฟังมาด้วยอ่า
ฟังจาก
มาเรามาฟังกันค่ะ
หลายๆเสียงรีวิวเขาบอกมาว่า
โอ้
โหอ่ะก็ให้เต็มสิบละกัน
โอ้
โอ้ มันเหมือนกันเนาะ
อาหนุ่มความต้องการของตัวเองเต็มสิบ
หนูอะบอกเลยไม่ต้องโห
โห
กูขี้แต่หนูจะเป็นพวกสไตล์แบบพี่ใหม่อะขี้ขี้
อ่า
สุดๆถ้าวันไหนไม่ได้ วันละสองรอบถ้าวันไหนไม่ได้ วันละสองรอบ
จริงปะ
จริงอันนี้พูดเรื่องจริงก็ตื่นมาไม่มีอะไรก็เกี่ยวแล้ว จริงแต่ถ้าเรื่องลีลาเราไม่รู้ว่าต้องให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่แต่เราเราเป็นคนที่
เต็มที่
เต็มที่ แรงแต่เป็นพวกที่ชอบหนัวแม่ก็จะแบบแบบ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับอีที่อีคนนั้นอ่ะกลัวแถมอ่ะให้กูกินชิมไหมล่ะขนาดนั้นอ่ะเออถ้าตอนไม่มีคนนี้นะ หนูคุยเลยคุยกับพี่ใหม่เลยอีพี่ใหม่ก็จะสแกนแบบมึง
เคยกับพี่ใหม่ไหม
ไม่เคย สิ่งที่ใหม่เฮี้ยที่สุดคือเดี๋ยวเล่าหนึ่งให้ฟังเดี๋ยวเผาเลยส่งรูปมาถ่ายรูปภาพวิว ใส่กางเกงในว่าวิวมาอีหนุ่มแต่งรูปอันนี้ให้กูหน่อยกูว่าแต่งอะไรไข่ออกอย่างเงี้ย
ไข่ปิ้นเหรอ
ไข่ออกเป็นพวงอ่ะไข่ออกอีหนุ่มรีทัชไข่ให้กูหน่อย
ไม่เดี๋ยวแล้วแล้วไม่แล้วทำไมไม่ถ่ายใหม่อ่ะ
หนูกับนางอะไม่ได้อยู่ด้วยกันคือหนูก็อยู่บ้านนางก็ไปถ่ายว่าบิวอะไรของนางก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือนางก็จะชอบตั้งกล้องหรือแบบอะไรถ่ายรูปของนางอะไม่งั้นมันก็เบลอไปเลยไม่งั้นมันก็ทำให้มันใสๆไม่งั้นมันก็ทำให้มันใสๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าจะพูดเรื่องเซ็กอะหนูก็จะให้ตัวเองสิบทั้งสองอย่างเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนขี้งี่ถ้าไม่มีแฟนก็คือซื้อไม่ซื้อก็ออกไปเที่ยวแล้วก็นัดมา
เออได้กู
อย่างเงี้ย
เออ
ยอม
จะจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเลิศวันนี้นะคะ Powerpuff Gay ถือว่าบรรลุแล้วมาครบรายการของที่นี่แล้วนะคะฝากกด
เออครบแล้ว
อ่า
ไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
จะไม่ค่อยมีงับมีเตงมีอะไรอย่างเงี้ยจะมีเธอฉัน
เตงมีคนเดียวในโลกคือใครอีปิงค่ะ
อ๋อ เตงเตง
มึงเข้าใจคำว่าเตงเราไม่น่ารักไหมมันมีแค่คนเดียวอะเตงเตงอยู่ไหนเตงเตงเฮียอะไรอะ
เออเตง
คือเป็นเตเออเป็นเป็นเตงแบบเตงอะไรอ่ะคือชื่อเหรอหรืออะไร
เหมือนโกรธเลยอ่ะ
เออ